ความร้อนแรงของตลาดหุ้นบวกกับภาพรวมเศรษฐกิจภายในประเทศที่มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยแรงขับเคลื่อนจากการบริโภคภายในและโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐทำให้หุ้นในกลุ่มที่คาดหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากการลงทุนดังกล่าวต่างก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยยกเว้นหุ้นบริษัทเหล็กรายใหญ่ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ตอบสนองต่อปัจจัยบวกดังกล่าวสะท้อนได้จากราคาหุ้นผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่ 4 บริษัท คือบริษัท G Steel บริษัท GJ Steel บริษัทสหวิริยาและบริษัททาทาสตีลเมื่อเทียบกับภาพรวมตลาดหุ้นตั้งแต่ช่วงต้นปี 2555 จนถึงสิ้นสุดไตรมาสแรกปี 2556 พบว่าดัชนีหุ้นให้ผลตอบแทนมากกว่า47%ขณะที่หุ้นเหล่านี้ผลตอบแทนน้อยมากบางบริษัทถึงกับติดลบผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมบอกว่าการที่ราคาหุ้นเหล็กรายใหญ่เคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับภาพรวมตลาดหุ้นประเด็นหลักมาจากปัญหาของแต่ละบริษัทเองซึ่งบางบริษัทอยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้การเพิ่มทุนในจำนวนค่อนข้างมากผลประกอบการก็ยังขาดทุนต่อเนื่องทำให้ความน่าสนใจในหุ้นกลุ่มนี้ลดลงขณะที่หุ้นบริษัทเหล็กขนาดกลางขนาดเล็กราคาหุ้นส่วนใหญ่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นในทิศทางเดียวกับตลาดรวมฝ่ายวิจัยบล.เอเชียพลัสระบุว่าบริษัทเหล็กไทยเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นต่อเนื่องหลังผ่านพ้นจุดเลวร้ายที่สุดของธุรกิจผลิตเหล็กในปี 2555 ซึ่งเกิดจากราคาเหล็กที่ปรับตัวลดลงแรงและการแข่งขันจากเหล็กนำเข้าจากจีนเชื่อว่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวของผลประกอบการของบริษัทผลิตเหล็กตั้งแต่ไตรมาส 2 ของปี 2556 ขณะที่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิลคอนสตีลอินดัสทรีสิทธิชัยลีสวัสดิ์ตระกูลบอกว่าในปีนี้ราคาหุ้นเหล็กมีแนวโน้มกระเตื้องขึ้นหลังจากที่ภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศมีการขยายตัวต่อเนื่องซึ่งกลุ่มเหล็กถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากการลงทุนของภาครัฐทั้งโครงการ2ล้านล้านโครงการบริหารจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านบาท
ราคาหุ้นเหล็กที่ปีที่แล้วหรือเดือนหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีการสะท้อน ราคาในแง่บวกเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ผมก็เชื่อว่าสาเหตุมาจากหนึ่งหลักๆเลยความยังไม่เข้าใจของอุตสาหกรรมเหล็กในภาพรวมเพราะจริงๆแล้วเหล็กเนี่ยมีหลาย sector หลายประเภทหลายชนิดแล้วรวมถึงว่าผลประกอบการของอุตสาหกรรมเหล็กใน รายใหญ่ๆเนี่ยก็ยังไม่มี กำไรที่ชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะฉะนั้นราคาเหล็กก็แน่นอนก็ยังไม่ควรสะท้อนในแง่บวกในเชิงบวกแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็มีความเชื่อมั่นว่าในปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า demand ของการใช้เหล็กในประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาค Southeast Asia เนี่ยนะครับก็น่าจะมีการปรับตัวใช้งานได้อย่างเยอะมากขึ้น ล้วนแต่ใช้เหล็กทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือเหล็กก่อสร้าง ส่วนเหล็กประเภทอื่นๆที่เป็นเหล็กเกรดพิเศษรวมถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ก็ยังเป็นมีความต้องการที่สูง และก็เราก็ยังเป็นผู้ประเทศผู้นำเข้าเหล็กประเภทชนิดพิเศษอยู่นะครับก็เชื่อว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยมีความเข้าใจอุตสาหกรรมเหล็กและมีความสนับสนุนจากทางภาคส่วนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งสถาบันการเงินนักลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าราคาเหล็กก็น่าจะสะท้อนในเชิงบวกในอนาคตได้นะครับแล้วก็ เรื่องของ ความสามารถในการทำกำไรของอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยถ้าแนวโน้มเป็นแบบนี้นะครับหมายความว่าถ้า demand ปรับตัวสูงขึ้น โรงงานแต่ละโรงงานบริษัทแต่ละบริษัทมีการปรับตัวเรื่องการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่ม value added ของสินค้าเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เชื่อว่าเหล็กเนี่ยมันก็เป็นวัฏจักรของมันวันหนึ่งก็ต้องกลับเข้ามาเป็น ราคาในเชิงบวกครับ
หุ้นเหล็กจะพลิกฟื้นกลับมาได้หรือไม่คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะแม้ภาพรวมของเศรษฐกิจจะดียังไง ความต้องการใช้เหล็กภายในประเทศยังเติบโต แต่หากผู้ประกอบการยังไม่แข็งแรงมากพอ ก็ยังถือเป็นอุปสรรคที่มีผลต่อการขับเคลื่อนหุ้นในกลุ่มนี้ กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงาน